สวัสดีครับเพื่อนๆ นักลงทุน วี ไอ เชิงรับ นะครับ Defensive Investor และก็ Aggressive Investor นักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนะครับ เชิงรับเด่นเชิงรุกเน้นๆนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่องปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงประกาศงบนะครับ คิว สอง ไตรมาสที่สอง หก เดือนนะครับ เราก็ถือโอกาสมาพิจารณาหุ้นนะครับที่ นะครับ สามารถที่จะพิจารณาเป็น วี ไอ เชิงรุกได้นะครับ เอส ซี จี Decor นะครับ เอส ซี จี นะครับ แล้วก็ D นะครับ เอส ซี จี ดี ตัวเนี้ยนะครับผม จะ นำเสนอให้เพื่อนๆได้พิจารณานะครับในส่วนของกลยุทธ์นะครับได้กำไรตั้งแต่ซื้อคือ วี ไอ นะครับ ซื้อปุ๊บเนี่ยเรานะครับ มีกำไรอยู่ในมือทันทีเลยนะครับอันนี้ก็เป็น ช่วงกราฟราคานะครับ จากที่เขาวิ่งอยู่ประมาณ สิบกว่าบาทเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับราคามันอยู่ที่ราคาปิดตลาดนะครับอยู่ที่สี่บาทสี่สตางค์นะครับ ซึ่งเดือนนี้นะครับกรกฎาเนี่ยเป็นแท่งสีเขียวขึ้นมาในสวยงามมากนะครับในช่วงที่ก่อนหน้านั้นนะครับ เดือนมิถุนาเนี่ยนะครับลงไปเต็มแท่งของแท่งแดงเลยนะครับอันนี้เป็นโอกาสที่เก็บหุ้นได้ดีมากๆนะครับช่วงจังหวะที่มันลงไปแท่งแดงเต็มๆเนี่ยนะครับอ่า ฉะนั้นถ้าเป็น time frame มันเนี่ยนะครับ ก็อยู่ใน โซนอยู่ในกรอบที่เราสามารถเก็บหุ้นตัวนี้ได้ได้แบบสบายเลยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูในรายละเอียดของ week แล้วก็ในส่วนของ day กันบ้างนะครับว่ามันมีรายละเอียดอะไร ไหมนะครับอย่างนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้นะครับว่าในส่วนของกราฟเทคนิคเนี่ยนะครับมันจะมีถอดไส้ของ time frame week ก่อนหน้านั้นซึ่งกราฟราคานะครับมันก็จะลงไปปิดไส้เห็นไหมครับมันก็ลงมาปิดไส้ตรงนี้จริงๆด้วยนะครับอันนี้เป็น reject ของแท่งนี้นะครับของ week เนี่ยนะครับ ซึ่งมันไปควบกับไอเดือนเมื่อกี้เนี่ยนะครับซึ่งมันลงมาเต็มแท่งแดงเนี่ยก็คือโซนของแท่งเหล่านี้รวมๆกันนะครับเราก็เอาแท่งเหล่านี้มาบวกรวมกันมันก็เลยกลายเป็นนะครับแท่งแดงแบบลงมาเต็มๆเลยนะครับซึ่งความจริงมันก็ลงมาปิดไส้ถ้ามันถอดไส้อย่างเงี้ยนะครับพอมันลงมาปิดไส้ปุ๊บนะครับมันก็ขึ้นสวยงามเลยนะครับอันนี้ก็เราพิจารณาอย่างอย่างนี้นะครับ เราไปดูในรายละเอียดของ time frame day กันสักหน่อยนะครับในส่วนของ day เนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรน่าสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าหลังจากที่เขานะครับ เห็นไหมครับ เออ มีการเบรกนะครับ แล้วมันมีการเบรกลงมาเนี่ยนะครับ พอเบรกจริงปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็สามารถที่จะมองเป็น divergence ได้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ในส่วนของ อ่า divergence ตรงนี้ถ้าเรานะครับมองเห็น divergence ตรงนี้เราสามารถที่จะใช้กราฟเทคนิคในการที่เข้าเก็บหุ้นนะครับ ได้ได้แบบสบายใจเลยในโซนนี้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ Day เนี่ยนะครับ คราวนี้เราไปดูในส่วนของ อ่าปัจจัยพื้นฐานกันนะครับ เขาเพิ่งประกาศงบ นะครับ ประกาศงบ อ่า คิว สอง เนี่ยนะครับ ก็หุ้นตัวนี้ก็กำไรของ คิว สอง อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด สตางค์นะครับ ยี่สิบเจ็ด สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ซึ่ง คิว หนึ่ง นะอยู่ที่ สิบสาม สตางค์ต่อหุ้นนะครับ คราวนี้นะครับ อพอเราพิจารณาจากตัวเลขตรงนี้นะครับ เราก็มองเห็นว่าเออถ้า คิว หนึ่ง สิบสาม นะครับ คิว สอง นะครับ บวกมาอีก สิบสี่ นะครับ บวกมาอีก สิบสี่ สตางค์นะครับ จุดหนึ่งสี่นี่นะครับ อ่าก็เลยเป็น ยี่สิบเจ็ด สตางค์นะครับ ยี่สิบเจ็ด สตางค์ต่อหุ้นเนี่ย เราก็มองว่าทั้งปีเนี่ยน่าจะเกินนะครับ น่าจะเกินปีที่ผ่านมา เราก็มองเห็นว่าอ๋อเติบโตในระดับแบบโตแบบช้าๆนะครับ โตแบบช้าๆ อันนี้มันเป็นช่วงที่กำลังจะฟื้นตัวหรือไม่อะไรเงี้ย รายได้นะครับจากนะครับช่วงก่อนหน้านี้นะครับอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน กว่าล้านนะครับ แล้วก็ขยับ ลงไปนะครับ ขยับลงไปเหลือ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นหกพัน นะครับ มัน พูดง่ายๆก็คือเรื่องของวัสดุก่อสร้างเนี่ยนะครับ คู่แข่งเยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้ตรงดีตรงที่ว่าใช้นะครับภายในบริษัทแม่อะไรเงี้ย ตัวเองเป็นบริษัทลูกก็นะครับขายสินค้าให้กับบริษัทแม่ก็ มันก็เลยนะครับอิงอาศัยซึ่งกันและกันกับบริษัทแม่นะครับ ลักษณะของธุรกิจแนวนี้นะครับ ถ้านะครับมีรายได้เข้ามาเสมอๆก็โอเคเลยนะครับ แล้วคราวนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับ หกสี่ นะครับ หกสี่ เท่าไหร่นะครับอืม หกสี่ หกสี่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็ปีที่ผ่านมา สองหมื่นหกพัน กว่าล้านใช่ไหมครับ อันนี้ Q คิว หนึ่ง นะครับ ถ้า คิว สอง มันเพิ่มมา ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะมีรายได้นะครับ สูงกว่าปีที่ผ่านมา แล้วก็กำไรสุทธิต่อหุ้นก็จะสูงกว่านะครับ อันนี้ก็มองเป็นพลิกฟื้นขึ้นมานะครับ ค่อยๆขยับขึ้นมาเนี่ยจากติดลบก็ขยับขยับขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ในส่วนของราคาก็มีการปรับตัวจาก สิบ บาทกว่าๆที่ที่เราดูกันนะครับ สิบเอ็ด บาท ปรับตัวลงมาที่ สี่ บาทอย่างนี้นะครับ อันนี้ในส่วนของการจ่ายปันผลก็ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ เออ ราคามีส่วนลดจากมูลค่าทางบัญชีเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของ พี อี นะครับ พี อี ปีนี้มันมันติดลบอย่างเงี้ยนะครับ ปีก่อนหน้ามันติดลบ คราวนี้ในส่วนของ พี อี นะครับ อ่า อันนี้ต่ำกว่า สิบ ด้วยนะครับ ก็คือเฉลี่ย สาม ปีก็ไม่เกิน สิบห้า ไม่เกิน สิบห้า เท่านะครับ ฉะนั้นเรามากำหนดกลยุทธ์ของหุ้นตัวนี้กันนะครับว่าเราอะนะครับจะกำหนด อี พี เนี่ยนะครับก็คือหน้าตอนเนี้ยนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นลงไปสามบาทกว่าเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเก็บได้เลยนะครับเก็บได้เลยก็ไม่ควรจะเกินไม่ควรจะเกินสี่บาท ยี่สิบนะครับอ่า สี่บาทยี่สิบลงไปปัจจุบันมันอยู่ที่สี่บาทสี่สตางค์นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเก็บหุ้นตัวนี้ได้นะครับความจริงแล้วไม่เกินสี่บาทสิบอย่างนี้ก็ได้นะครับยิ่งเพื่อนได้ต้นทุนถูกก็ยิ่งดีนะครับในส่วนของ ที พี นะครับ Target Price นะครับผมมองไว้เป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปในส่วนของ ที พี ระยะเวลาการซื้อถือลงทุนนะครับ Hold Position เนี่ยนะครับ อ่า Hold Position เนี่ย แนะนำว่านะครับให้ขายก่อนวันที่แปดก็ได้อันนี้เป็นการลงทุนระยะสั้นนะครับก็คือวันนี้วันที่สามสิบใช่ไหมครับพรุ่งนี้สามสิบเอ็ด เพื่อนๆก็จะมีระยะเวลาอยู่ประมาณเก้าวันนะครับเก้าวันฉะนั้นเก้าวันเนี้ยเราซื้อขายนะครับภายในเก้าวันเนี้ยนะครับเป้าหมายกำไรอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นการนำเสนอกลยุทธ์ลงทุนหุ้นอย่างไรได้กำไรตั้งแต่ซื้อนะครับซึ่งนะครับเพื่อนๆซื้อปุ๊บเนี่ยมีกำไรอยู่ในมือทันที สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจกลยุทธ์ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะพิจารณาใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณคุณเศรษฐีนะครับ Mohnish Pabrai นะครับซึ่งเป็นชนชั้นกลางของอินเดียนะครับ ซึ่งเขาลอกเลียนแบบวิธีการนะครับ ของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์จนกระทั่งมีเงินปีนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยอยู่ที่ สองพัน ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทเห็นไหมครับจากชนชั้นกลางนะครับก้าวขึ้นไปสู่มหาเศรษฐีหุ้นอย่างนี้นะครับอันนี้เพื่อนๆก็เขาบอกว่านะครับถ้ามัน ถ้ามัน work นะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเริ่มจากศูนย์นะครับฉะนั้นถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะย่นย่อระยะเวลาการศึกษาหุ้นสิบปียี่สิบปีเนี่ยให้เหลือหลักเดือนนะครับ นะครับอาจจะพิจารณานะครับคอร์สนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนะครับกลยุทธ์ลงทุนหุ้นอย่างไรได้กำไรตั้งแต่ซื้อนะครับซึ่งในเพจปั้นพอร์ตหุ้นนะครับอย่างสี่ตัวนะครับ สี่ห้า ตัวล่าสุดนี่ก็ บวกกันงามๆเนี่ยนะครับหลายตัวเลยทีเดียวเมื่อวานนะครับตัวเมื่อวานที่นำเสนอไป ในกลุ่มปิดให้กับเพื่อนๆวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเมื่อวานวันที่ยี่สิบเก้าวันแรกนะครับก็บวกไปแล้วประมาณหกประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เป้าหมาย ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับบวกภายในวันเดียวเลยจบละนะครับ ถ้าเพื่อนๆปีหนึ่งนะครับสามร้อยหกสิบห้าวันตัวเนี้ยนะครับ อ่า hold position อยู่ที่สิบวันนะครับก็คืออ่าปตทนะครับปตทสผนะครับ พี ที ที อี พี นะครับนำเสนอไป นะครับมันเป็นเพื่อนๆได้รับชมรับฟังวันนี้วันที่สามสิบนะครับแต่ผมทำคลิปวันที่ยี่สิบแปดนะครับเพราะว่ามันมีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับในกลุ่ม ใน เอฟ ซี ของเรานะครับในหมู่ เอฟ ซี ของเราได้ขอหุ้นมาก่อนหน้านั้นก็เลยทำตามคิวนะครับปตทสผก็เลยได้นำเสนอในช่วงเช้าวันที่สามสิบนี้นะครับฉะนั้นเมื่อวานเป็นคิวของเพื่อนๆนะครับผมก็เลยนำเสนอหุ้นของเพื่อนไปก่อน อันนี้ก็วันเดียวนะครับบวกไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆได้สิบตัวมันก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ ยิ่งถ้าทบต้นด้วยก็หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะครับเป้าหมายพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกเนี่ยกลยุทธ์ได้กำไรตั้งแต่ซื้อเนี่ยนะครับ เป้าหมายกำไร สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อย่าง ซี อาร์ ซี เนี่ยนะครับ ซี อาร์ ซี ที่ได้นำเสนอไปนะครับในกลุ่มปิด วี ไอ เชิงรุกเนี่ยตัวเดียวในตอนนี้บวกอยู่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ละนะครับตัวเดียวละนะครับถามว่าถ้าเราเป้าหมาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตัวเดียวปิดจ็อบเลยนะครับเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือคอร์สนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเพื่อได้ตัดสินใจซื้อขาย เอส ซี จี ด้วยตนเองนะครับผมก็เพียงแต่นำเสนอข้อมูลนะครับเพื่อนๆนำไปต่อยอดพัฒนาแล้วก็ตัดสินใจซื้อขายทุกการซื้อขายด้วยตนเองนะครับไม่ต้องเชื่อผมให้พิสูจน์ทดสอบนะครับอย่าเพิ่งเชื่อนะครับพิสูจน์ทดสอบแล้วมันได้ผลแล้วก็ทำซ้ำได้นะครับมี profit นะครับ consistency นะครับมี profit consistency เนี่ยหมายความว่า เราอะนะครับสามารถทำกำไรได้สม่ำเสมอพัฒนาระบบของเราจนกระทั่งมีกำไรสม่ำเสมอได้อย่างเงี้ยนะครับเราถึงจะเชื่อมั่นเราถึงเชื่อถือไม่ใช่ว่าห้ามเชื่อไม่ต้องเชื่ออะไรเงี้ยแต่ว่าขาดการพิสูจน์ไม่ได้เราต้องเป็นควรจะเป็นนักลงทุนสายวิทยาศาสตร์นะครับพิสูจน์ทดสอบก่อนก็ให้เพื่อนๆร่ำรวยร่ำรวยมหาศาลยิ่งๆขึ้นไปทุกๆท่านขอบคุณครับ